อ้าว สวัสดีค่ะ คราวนี้เราจะมาเรียนตรีโกณมิติหรือการหาค่าไซน์คอสแทนคอสเซกโคเซกจากมือซ้ายของเรา พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราจะจำสูตรไว้ที่มือของเรานั่นเอง มันเป็นหลักการการคิดโดยที่เราไม่ต้องไปท่องจำอะไรมาก จำแค่วิธีคิดเฉยๆนะคะ วิธีคิดประการแรกดูวิธีคิดก่อนเลย นี่เขาบอกว่าให้จับนิ้วที่เหลือใส่รูทแล้วหารด้วยสอง โดย โดยค่าไซน์ให้ดูฝั่งซ้าย ค่าคอสให้ดูฝั่งขวา จากนิ้วองศาที่พับไว้ อันนี้คือวิธีการคิดของเขานะ อ้าว คราวนี้เราก็ต้องมาดู เอารูทก่อน ขออนุญาตใส่รูทก่อน ฟึบ แล้วก็หารด้วย สอง นะ หารด้วยสอง อันนี้มันคือแบบมันที่เราต้องคิดไว้ในใจเลยว่า นิ้ว จำนวนนิ้วต้องอยู่ในรูท แล้วก็มาหารด้วยสอง สองอยู่ข้างล่างนะ สองอยู่ใต้รูทนะ รูทจะมีแค่ข้างบน ข้างล่างจะไม่มีรูทนะ อ้าว โดยฝั่งซ้ายเป็นค่าไซน์ ท่อง ท่องเสียงไว้ ซ้าย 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 ซ้ายดูฝั่งซ้าย คอสดูฝั่งขวา นะ ฟัง ฟังน้ำเสียงมันนะ ซ้าย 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 คอส คอส ขวา ขวา จะได้จำได้นะคะ ถ้าคอสดูขวา ถ้าซ้ายดูซ้าย ดูยังไงตามวิธีที่เขาบอกเลย จับนิ้วที่เหลือใส่รูทแล้วหารด้วยสอง โดยองศาไหนที่เขาต้องการเราก็พับนิ้วนั้นลง อ่ะ แล้วดูนิ้ว นิ้วเรามีทั้งหมดห้านิ้ว ห้านิ้วก็จะประกอบด้วย ฟึบ ปรับหน่อย เดี๋ยวมองไม่เห็น นิ้วเราจะมีศูนย์องศา สามสิบองศา สี่สิบห้าองศา หกสิบองศา แล้วก็ เก้าสิบองศา อันนี้คือนิ้วของเรานะ หนูเรียงไปเลย ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ ตามลำดับนะ จากน้อยไปมาก แล้วคราวนี้การคิดไปดูตัวอย่างกัน จะได้รู้ ครูพาดูทั้งห้านิ้วเลยนะคะ พาดูทั้งห้านิ้วเลย อันแรก ศูนย์องศา นิ้วแรก นิ้วแรก นิ้วแรกคือศูนย์องศา ใช่ไหมคะ เราพับที่นิ้วแรกคือศูนย์ ไซน์ศูนย์องศา บอกแล้วไซน์ดูฝั่งซ้ายของการพับนิ้ว มีกี่นิ้วคะ เหลือกี่นิ้ว ไม่เหลือใช่ไหมเอ่ย ก็แสดงว่าเป็นรูทศูนย์ ส่วนสอง แค่นี้เลยนะคะ ฝั่งขวา ฝั่งขวาเหลือกี่นิ้ว สี่ นิ้ว ใช่ไหมคะ คอสศูนย์องศา คอสดูฝั่งขวา เพราะฉะนั้นก็คือรูทสี่ส่วนสองอย่างเงี้ย ส่วนค่าแทนศูนย์องศา ค่าแทนก็คือไซน์ส่วนคอสหรือซ้ายส่วนขวานั่นเอง ฝั่งซ้ายเรามีศูนย์นิ้ว ฝั่งขวาเรามีสี่นิ้วนะคะ เห็นไหมหมึกมันใหญ่ไปใช่ไหม ย่อนิด รูทศูนย์ส่วนรูทสี่เห็นเนาะ จะทำหมึกเส้นเล็กกว่านี้ก็กลัวมองไม่เห็น เพราะทำเส้นใหญ่ก็ใหญ่มาก อันนี้คือศูนย์องศา อ่ะต่อไปขยับไป นิ้วโป้งละไปนิ้วชี้ต่อ ลบไม่หมด นิ้วโป้งแล้วไปนิ้วชี้ นิ้วชี้มีกี่องศาลูก อันนี้ศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์แล้วก็ต้องสามสิบ เราพับนิ้วที่สามสิบลงนะคะ สามสิบองศา เพราะฉะนั้นเราจะหาไซน์สามสิบ ไซน์ดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมีกี่นิ้วเอ่ย หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ ก็คือรูทหนึ่งส่วนสอง คอส คอสดูฝั่งขวา ฝั่งขวาเหลือกี่นิ้ว สามนิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคอสสามสิบองศาก็คือรูทสามส่วนสองอย่างเงี้ย เพราะข้างล่างเราจะส่วนสองเสมอนะ ต่อไปแทนสามสิบองศา แทนก็คือซ้ายมาขวานั่นเองก็คือรูทหนึ่งส่วนรูทสามหรือมองง่ายๆ นี่ไงไซน์คอส ไซน์หารคอสกลายเป็นแทนใช่ไหมคะ วันนี้เราจะหาตรงๆทื่อๆก่อน เหลือกี่นิ้วก็ใส่รูทไว้อย่างนั้นก่อน เรายังไม่ได้คิดต่อ เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยคิดต่อวันนี้คือจับจับนิ้วให้เป็นก่อนนะคะ ห้านิ้วของเราเนี่ย ต่อไปนิ้วกลาง นิ้วกลางก็คือกี่องศาเอ่ย นิ้วกลาง ขอขยับอีกยังใหญ่อยู่ นิ้วกลางก็ต้องเป็น สี่สิบห้า องศาใช่ไหมคะ สี่สิบห้า องศา ไซน์ ไซน์อยู่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นกี่นิ้ว หนึ่งนิ้วก็คือรูทหนึ่งส่วนสอง อืม หนึ่งที่ไหนแล้วนับนิ้วไม่หมดครูยง เหลือกี่นิ้วจากที่พับนะคะ จากที่พับเหลือสองใช่ไหมคะ รูทสองส่วนสองแหม นิ้วกุดเฉยเลย ต่อไป คอสดูทางขวาก็เป็น cos สี่สิบห้าก็มีสองนิ้วเหมือนกัน root สองส่วนสอง tan สี่สิบห้าก็ซ้ายกับขวาก็เป็น root สองส่วน root สอง นะ นิ้วต่อไป นิ้วนาง นิ้วนางมีหกสิบองศา อ้าวใส่ก่อน ใส่หกสิบ cos หกสิบ tan หกสิบ ไซน์ดูทางซ้ายเหลือกี่นิ้วเอ่ย เหลือสามนิ้วก็คือ root สามส่วนสอง cos ดูฝั่งขวาเหลือ หนึ่งนิ้วก็คือ root หนึ่ง ส่วนสอง ค่า tan นี่ก็ได้ root สามส่วน root หนึ่งใช่ไหมคะ root สามส่วน root หนึ่งก็คือซ้าย ส่วนขวานั่นเองนะ ต่อไปหกสิบละหกสิบแล้วเป็นอะไร หกสิบแล้วเจอนิ้วก้อยนิ้วก้อยอันสุดท้ายคือเก้าสิบองศา เราพับเก้าสิบองศามา ทึบฟึบ อ้าวทำไมวันนี้อันนี้มีหลายอันจัง ก็ ที่ผ่านมาคือพานับนิ้วเฉยๆแล้วคราวนี้ก็คือถ้ามันนับนิ้วเป็นแล้วมันก็ต้องดูครบทุกนิ้วด้วยอ้าวซ้ายเก้าสิบองศา ซ้ายดูซ้าย มีกี่นิ้วคะสี่นิ้ว ก็คือรูทสี่ส่วนสอง คอสคอสเหลือกี่นิ้วฝั่งที่พับแล้วไม่เหลือเลยก็ต้องเป็นรูทศูนย์ ส่วนสองแทน ก็คือซ้ายกับขวา ซ้ายมีสี่ขวาไม่มีฟึบนะถ้าเป็นนิ้วใส่รูทนะคะใส่รูทก่อนเริ่มแรกแล้วจากนั้นตอนเราจะไปใช้แล้วค่อยไปคิดต่อแต่วันนี้เราแค่เริ่มแรกก่อน ต่อไปจับคู่สลับกลับกัน ชึบเมื่อกี้เท่าไหร่สิบสอง อ้าว แทนกับคอสใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นรูทศูนย์ส่วน รูทสี่เซกคู่กับคอส ก็คือสองส่วน รูทศูนย์ โคเซกคู่กับไซน์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสองส่วน รูทสี่จบแล้ว มีแค่นี้เอง หลักการดู หนูต้องจำให้ได้นะถ้าเปิดไปนี่จะให้ท่องนะ วิชาเพิ่มเติมเราท่องท่องนิ้วมือซ้ายฝึกไว้เลยนะอันนี้ครูเอาภาพขึ้นมาเพื่อให้เราเห็น แต่อยู่ที่บ้านเราพับนิ้วแล้วเราก็คิดได้เลยนะคะ โอเคนะ มีแค่นี้เอง ที่เหลือไปทำแบบฝึกหัดได้เลยตั้งสติให้ดีนะคะ โอเค บ๊ายบายจ้า